ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับ mynaliga Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา รีวิวนาฬิกา Seiko Turtle นะครับ Seiko เต่าเขียวนะครับ เป็น Limited Edition นะครับ ก็ผลิตขึ้นมาจำนวน สามพันห้าร้อย เรือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็รหัสตัวนี้เนี่ย ก็ชื่อว่ารหัส เอส อาร์ พี บี ศูนย์ หนึ่ง เค นะครับ กระจกเป็น Hardlex นะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องอัตโนมัตินะครับ ใช้รหัสเครื่องว่า ซี อาร์ สามสิบหก นะครับ เม็ดมะยมเป็นเม็ดมะยมเกลียวนะครับ เครื่อง ซี อาร์ สามสิบหก เนี่ยก็สามารถสำรองพลังงานได้ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็กันน้ำได้ สองร้อย เมตรนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวสวยเหมือนกันนะครับสำหรับเต่า เพราะว่าเข็มวิมันจะตัดกับหน้าปัด แล้วถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยตัวเขาเรียกตัวอะไรตัว index ตัวขอบ chapter ring ตรงเนี้ยก็คือมันจะสีมันจะ matching กับเข็มวิเลย เห็นไหมครับ สี่จุดสี่มุมที่ สิบสองนาฬิกา หกนาฬิกา สามนาฬิกา แล้วก็ เก้านาฬิกา มันจะ matching กันมากๆเลย เนี่ย เขียวตัดเหลือง มันก็จะดูแบบมีมิติแบบลอยเด่นขึ้นมานะครับ ผมว่าตัวนี้สวย ขอบเนี่ยหมุนได้นะครับ ตัวเรือนและสายเนี่ยผลิตจาก stainless steel นะครับ ก็ stainless steel อย่างดีนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะลอกจะอะไรเพราะเป็น stainless นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ความกว้างของนาฬิกาเรือนนี้มันเท่าไหร่กันแน่นะครับ สี่สิบห้า มิล ซึ่งค่อนข้างกว้างนะครับ ก็คือนาฬิกาทรงสปอร์ตก็จะประมาณนี้นะครับ ดูว่าหนาเท่าไหร่ หนาเนี่ยประมาณ สิบสาม มิลนะครับ แล้วก็หัวสายเนี่ย หัวสายเนี่ยประมาณ ยี่สิบสอง มิลนะครับ อันนี้คือนาฬิกาไซโก้เต่านะครับ ซึ่งวางจัดจำหน่ายเนี่ยก็ค่อนข้างนานและหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เห็นกันตามท้องตลาดนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูพรายน้ำนะครับ ว่าพรายน้ำเป็นยังไง โอ้โห เป็นไงครับ พรายน้ำแจ่มแจ้งนะครับ สวยงามนะครับ สายของเขาเนี่ยก็จะเป็นสายแบบ งัดแล้วก็บีบออกมานะครับ แล้วก็บีบได้นะครับ แล้วก็ฝาหลังเป็นฝาทึบฝาเกลียวนะครับ แล้วก็ ก็จะระบุนะครับว่าเป็น Limited Edition นะครับ เรือนที่เท่าไหร่ นะครับ อันนี้คือ ตัวนาฬิกา ของ Seiko นะครับ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าในตลาดตอนนี้เนี่ยไม่มีแล้ว นะครับ ตามร้านตามอะไรเนี่ยก็ ไม่มี นะครับ ถ้าเกิดใครถูกใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ จบแล้วสำหรับการรีวิวเต่าเขียวนะครับ ขอบคุณมากครับ